ครับผมผมเจริญทองอินุรักษ์ครับวันนี้มาเล่นทุ่งนาบ้านลุงเพิ่น ป้าเพิ่น เก็บชมบรรยากาศ รอบๆครับเป็นทุ่งไร่ทุ่งนา บ้านเฮา ถนนเส้นนี้ก็สามารถที่ผ่านไปทางเอ่อ นาแพงได้ครับ ถนนนาแพง ตำบลสำโรงพุ่นน่ะ มาก่อน เดี๋ยวสิถ่ายทุกคนพาชมบรรยากาศนะครับเนาะ ตอนแรงๆครับประมาณสี่โมงห้าโมง สี่โมงแลง ครับ หลังจากการเก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วก็ เข้าสู่หน้าหนาวแล้วเข้าหน้าแล้ง นี่ตอนนี้ก็สิ แห้งแล้งจักหน่อย แต่มื้อนี้ก็มีการจุดประปากันตามบ้านตามเถียงนา ครับไปพาเขาไปเบิ่ง นาเพิ่น เข้าไปข้างในครับ นี่คือหญ้านี่เปีย เอาไปเลี้ยงงัวเพิ่นนะเพิ่นปลูกไว้ ขายรอบๆตามขอบทางนาเพิ่น ก็สิมีก็ต้นกล้วยต้นสะเดา ต้นกล้วยปลูกไว้กินนะครับ ขายก็ได้ขายอยู่ นิดหน่อย พามาชม บรรยากาศนาเพิ่น บรรยากาศร่มรื่นครับ มาก็มี ต้นกล้วยต้นมะม่วง หลายอย่าง ต้นมะพริกก็มี ต้นมะพริก โอเค หน่วยหนึ่ง หน่วยสองหน่วย นี่ก็แค่ปลาแค่หน้าครับ กินกับลวกกินกับป่นแซ่บ หาบรรยากาศ เข้ามา ต้นกล้วยต้น โอ้หลายอย่าง พวกส้มเสียวก็มี ส้มเสียวก็มี โอเค ต้นขนุน พูดละ อ้าวสวัสดีครับแก้วมังตาลมายังน้อพี่น้อโอ้พอกันเยอะละบัดนี้ แก้วมังตาลพ่อพระเอกของข่อยพระเอกของช่องครับพระเอกของช่องครับ อันนี้ยายังอาจารย์นี่ ยายังฮะ ยาหวานโอ้ ยาหวานเอาไว้เลี้ยงวัวเนาะ อืม โอ้ต้นกล้วยครับกล้วยกล้วย โอ้กูมันดีตัวมันคือเป็นดีตัวของหงตัวนี้เท่บัดนี้ <laughs> อืมตัวของหงมัน ครับครับครับ นี่หน้าป่าหน้าลุงมันครับ อันนี้โล่งจอดรถเพิ่นอืม นั่นละ ไม่ได้พาเบิ่งอีก
ว่าไว้วันต้นหลังบ้านพุ่น
ครับครับครับ
ต้นหลังบ้านนี่ก็งาม ดกแห้ง
ไปไปโอ้ตัวนี้ก็หลายนี่ม่วงเฮ้ยมัก ฮงมะละกอ
พุ่นต้นพุ่น
ครับ นี่กระดก ครับมาโลละบาทสองบาท
นู่นน่ะนู่น สี่หากิ่งน่ะนะพุ่น
ครับครับ
ปลูกผักสวนครัว
ต้นกล้วยนี่
กำลังปลูกใหม่อ่ะ
พลังอันนี้พันธุ์ฮอลแลนด์ กินสุกอย่างเดียว
ตายแล้วนะ
โอ้ตายแล้วคนนี้
โน่นโน่นต้นหลังบ้านนั้นยังหากิ่ง
ใช่ครับ
อืม
นี่ก็แม่นเบิดแล้วเนาะ
แม่น
แม่นเบิด
โน่นโน่นหลังบ้านพุ่น
ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์กินสุก
อืม
หญ้าหวาน
โน่นต้นเจี๊ยบกระเจี๊ยบไม่ต้องพุ่น
หญ้าหวาน แล้วจะนี่ที่เป็นหงนา
นะ นี่นี่ ต้นนี้มันจังหากิ่งเนี่ยมันยังบ่ไปที่ต้น
ใช่ครับ ข้างนอกวะอ๋อ อันนี้ต้น ต้นมะย่อ ครับย่อ นี่ก็ ต้นกล้วยเออต้นนี้ดกไหม หลังบาทเพิ่นนี่
นี่หากิ่งอ่ะ
โอ้แตกออกมาจากหากิ่งจากลำต้นต้นเดียวกัน
หาต้น
หากิ่งคนดกแห้ง พระจะซื้อเอาไปตามกันมาซื้อเด้อขายบ่แพงหรอก ซื้อหนึ่งแถมสองเพิ่นวะ
พุ่น ต้นเตยหอมทั้งพุ่น
ครับครับ นี่ก็เต้หอมหมด กินขา โอ้กล้วยก็มีหลังบ้านเพิ่น โอ้กล้วยตัวนี้คือดกแท้นี่ เออตัวดกแท้เครือใหญ่แท้ โอ้ หายใจสวยโอ้ผลก็แม่น กล้วย กล้วยมะพร้าวน้ำหอม ข่า หลายอย่าง ตัวนี้ก็
เสียเนี่ยเอาลงสวนสองคน
ครับ เรื่องยาศูนย์สอง มะละกอ อ้อยกล้วย ครับ โอเค มาเพิ่นละ โอ้ยอ้อยเพิ่น กล้วยกล้วยหวีนี่ใหญ่แห้ง โอเคครับผมไว้สำหรับนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี้นะครับเด้อสวัสดีครับ